สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมธนบัตร100 บาทรัชกาลที่ 8 พิมพ์อเมริกัน สภาพสวยเดิมๆนะครับ Unused Coin UNC Unused Coin เหรียญไม่ผ่านการใช้งาน ไม่ผ่านล้างสภาพ 90% ราคา 18,000 บาทส่งฟรีค่ะ ก็พูดง่ายๆว่าเอา 180 เท่าไปคูณ 100 บาทจะได้ 18,000 เอา 180 เท่าไปคูณนะครับ แล้วก็มาดูเลยนะครับ ปิดการขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ปิดการขายค่ะ ทีนี้จะให้ดูทีละภาพนะครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ กดหยุดดูภาพเองเลย นานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพไปเลยครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังแบบนี้นะครับ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป ให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้ถือรูปไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆจิบกาแฟชิวๆนะครับ ครบ 5 วิแล้วผมก็จะเลื่อนนะครับเพื่อนๆ 1 วิ 2 วิ 3 วิ 4 วิ 5 วิ ครบ 5 วิผมก็จะเลื่อนนะครับเพื่อนๆ1 วิ 2 วิ 3 วิ 4 วิ 5 วิ 1 วิ 2 วิ 3 วิ 4 วิ 5 วิ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ แคปภาพไปเลยจ้า เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลังแบบนี้ครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ 4 วิ 5 วิ เลื่อนนะครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ 4 วิ 5 วิ เลื่อนนะครับ อยากดูนานกดหยุดดูเองนะครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ 4 วิ 5 วิ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ แคปภาพไปเลยจ้า เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลังแบบนี้ แบงค์แท้จะเห็นทะลุโปร่งแสงแบบนี้นะครับ เอาไปขยายได้ 1 วิ 2 วิ 3 วิ 4 วิ 5 วิ กดหยุดดูรายละเอียดภาพเองนะครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ 4 วิ 5 วิ กดหยุดดูรายละเอียดภาพเองนะครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ 4 วิ 5 วิ โอเคครับผม เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ดู YouTube ดูคลิปวิดีโออยู่ใต้คลิปจะมี ช่อง YouTube รับซื้อเหรียญขายเหรียญให้เพื่อนๆเนี่ยครับ กดเข้าไปที่ช่อง YouTube มันจะมีให้เลือก 3 อย่างก็คือหน้าหลักวิดีโอแล้วก็ playlist กดวิดีโอนะครับ แล้วก็ย้อนดูคลิปเหรียญต่างๆ โบราณจากทั่วโลก 300-400 คลิปได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลก มาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้ว คลิปหน้าผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิมแล้วก็ราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับ bye bye สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ3 นาที 15 วิเองนะครับ ช่องของเราจะเน้นเนื้อเนื้อไม่เน้นน้ำนะครับ จะประหยัดเวลาการดู YouTube ของพวกท่านนะครับ ไม่ต้องมานั่งดูนานเกินเนาะ แล้วนี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมได้นำแบงค์ธนบัตร 100 บาทรัชกาลที่ 8 เป็นครั้งแรกในคลิป YouTube ที่เพื่อนๆจะได้เห็นในช่อง YouTube นี้ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแรก เป็นช่อง YouTube แรกที่จะนำแบงค์100 บาทร.8มาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆไปแล้วนะครับ ช่องนี้มีแต่เนื้อนะจ๊ะ ไม่เน้นน้ำจ้า ประหยัดเวลาเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมไม่เกิน 4 นาทีต่อคลิป